พี่น้อง ได้ยินเสียงเขียดจะนาบ่ มีเสียงเขียดจะนาด้วย ร้องในทุ่งข้าวเนี่ย สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าพี่น้องจ๋า วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วที่ข้อยจะอยู่บ้านนอกนะพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากจะมาที่สวนมาเก็บภาพบรรยากาศ อาจจะมีภาพบรรยากาศของสวนของเรือ บ้านไร่ปลายนาเยอะหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยจ้าเด้อ คันพี่น้องที่บ่มักเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มาดูสวนเนาะพี่น้องเนาะ ได้เจอบัวแดง ได้เจอผักหนอกหลายอย่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งกันเด้อจ้า พี่น้อง เอาอันนี้ให้ธันวาพี่น้อง เดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนะลูก ไปข้างล่าง นี่เอานี่ให้ลุง เอาอันนี้มาให้ เอาไปกินกับน้องนะ รีบเอากลับบ้านแล้วก็รีบเอาไปใส่อันนั้นเลยนะลูก เพราะว่ามันจะอันนั้นนะ มันจะเปื่อยนะ จะกลับเลยไหมบ้านนั้นน่ะ
จะกลับแล้ว ห้องละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนเช้าตอนนี้ 6 โมงเด้อ ธันวาตื่นแล้วเนี่ย ธันวากำลังจะกลับบ้าน ธันวามานอนกับลุงวิม ตาวิม ได้รถจักรยานใหม่ธันวาก็ได้พี่น้อง
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ
บายครับ
นอนตื่นแล้วจะปั่นจักรยานไปเฮือนพี่น้อง ไปหาแม่ อันนั้นมื้อนี้อันหิมะว่าซั่น <laughs> มื้อนี้น่ะหมอกลงหลายๆ พี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศหนาวพุ่นน่ะ พ่อใหญ่วิมอันใส่อันนั้นมาแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวมาพร้อมพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวพี่น้องจ๋า หนาวจนว่าได้ใส่เสื้อกันหนาว อีพ่อเปิดน้ำหดผัก ห้อยหด หดหยังเกาะ หดอันหญ้าพี่น้องจ๋า มันแห้งเนาะ เนาะ กกไม้ต้นไม้ก็ เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ ดอกลีลาวดีเนาะ ก็จะมีหลายๆ ดอก ช่วงนี้มันเป็นช่วงผลัดใบ อีพ่อว่าเนาะ ต้องมาตอนหน้าฝนมันถึงจะดอกสวยพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ดอกลีลาวดีพี่น้องจ๋า เอามาฝากเลย ไปนางงาม เร็วๆ จะไปสวนกันนะพี่น้อง ไป ขับรถจักรยาน เอ้ย มอเตอร์ไซค์ไปกัน ไปเร็วๆ นางงามใส่เสื้อกันหนาว <laughs> ใส่แต่อยู่ประเทศเบลเยียม อยู่นี่ อยู่นี่ก็เลยมาใส่เสื้อกันหนาวอยู่ ไป หมอกหลาย โอ้ยหนาว โอ้ยหนาว หนาวพี่น้อง โอ้ยหนาว หนาว ขับรถเข้ามาในบ้านพี่น้อง สมัยน้อยๆ ก็อยู่นี่ละ มาฮอดสวนแล้วพี่น้อง มาดูสวนซิเป็นอย่างไรบ้าง สวนอีพ่อ นี่พี่น้องจ๋า บ้านเฮาเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนาปรังพี่น้องจ๋า นี่เห็นไหม ก็จะมีที่ที่เขาให้อะไรนะ ชาวบ้านเนาะ พี่น้อง มีนกเยอะเลย อุ้ย มีนก มีนก พี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศสวยๆเลย แดดบ่ทันขึ้นเลยพี่น้องจ๋า นี่ ตะวันยังไม่ขึ้นเลยจ้ะ พี่น้อง สมัยแต่ก่อนก็มาจับปลาว่ายน้ำนี่พี่น้องเอ้ย มีบักหอยบ่เนาะ ดอกบัวมันบ่ทันเป็นดอกพี่น้องจ๋า ผมมาเจ้าเห็นดอกบัวบ่ ต้นบัวบ่ ต้นบัวหลายๆ บ่ทันเป็นดอกพี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งเฮือเก่าเพิ่น นางงาม ตะวันยังไม่ขึ้นเลยพี่น้อง พี่น้องดูใบบัวบกสิ เต็มไปหมดเลย This is vegetable นะวิม เนี่ยใบบัวบกพี่น้องจ๋า เห็นไหม เขาขึ้นตามท้องน้ำนะพี่น้อง เห็นไหม ไผอยากเด้อ ไผผักอะไรนะ เกิดเอง แต่ก่อนเขามาปลูกมันเลยเกิดมั้งพี่น้องจ๋าเนาะ ใบบัวบกหลายๆ เห็นบ่ พี่น้อง สมัยแต่ก่อนเนาะ น้ำมันสิขึ้นมาถึงนี่เลย แล้วเสร็จทีนี้เราก็แบบว่ามาพายเรือ แล้วก็สมัยแต่ก่อนก็มาตกปลาตรงนี้พี่น้อง มันจะเป็นน้ำหน้าน้ำนะ แปลกดีนะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่ฝายกั้นน้ำเนี่ยเขาจะปิด เขาจะเปิด น้ำมันก็เลยไหลลง เขาปล่อยน้ำไหลลงไปหมดพี่น้อง มันก็เหลือแค่เนี้ยประมาณเนี้ย สมัยตอนที่เขาทำฝายใหม่ๆ น้ำมันจะเต็มมาถึงเนี่ย น้องจ๋า ข้อยก็นะ มาพายเรือมาจับปลา ตอนนี้เขาปล่อยน้ำ แต่ว่าช่วงน้ำขึ้นน้ำมันเต็มมาหมดพี่น้องนะ เรามาตอนหน้าแล้งนะ ปกติหน้าแล้งมันก็ไม่ได้ลงไปเยอะขนาดนี้นะ เขาแปลกดีพี่น้องจ๋า นะ ไปดูพ่อใหญ่วิมว่า อันอิหยังเกาะ พระจันทร์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพี่น้องจ๋า ไปดูกัน พี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เห็นไหม สวยบ่พี่น้องจ๋า เห็นไหม นี่บรรยากาศมาฝากด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า พระอาทิตย์ขึ้นของวันใหม่พี่น้อง นี่ ไผคิดฮอดบรรยากาศบ้านๆเนาะ เนี่ยพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านๆเลย แล้วก็มีเรือตรงนี้เห็นไหม สวยๆพี่น้องมาฝาก ข่อยก็บ่ทันมีเสียงเด้อ เพราะว่าอะไรนะ เพิ่งตื่นพี่น้องจ๋า นะ วิวสวยอยู่พี่น้อง อันนี้คือท่าน้ำอีกท่าหนึ่งพี่น้องจ๋า เนาะ ที่นี่มีท่าน้ำเยอะมากนะ ก็เรียกได้ว่า มีท่าน้ำสวยๆพี่น้องจ๋า เห็นไหม สวยไหม ปีนี้ ปีที่แล้วยังไม่เคยพามาตรงนี้นะ อยู่ใกล้สวนอีพ่อ ลงไปดูกัน มีดอกบัว จะลงไปถ่ายดอกบัวได้หรือเปล่าพี่น้องจ๋านะ พี่น้อง ข้อยเห็นดอกบัวอยู่นั่น เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายรูปดอกบัวให้พวกเจ้าเบิ่ง ข้อยสิลงไปในเรือพี่น้องจ๋า ถ่ายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ดอกบัว เห็นบ่พี่น้อง วิวสวยแฮงอีหลีจ้ะ ตอนนี้ข้อยนั่งอยู่บนเรือเด้อ แล้วก็มีดอกบัวพี่น้องจ๋า ดูสิ สวยมากเลยนะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยพี่น้องจ๋า เอามาฝากเด้อบ้านข้อย สวยงาม สวยงามพระรามเก้าเลยทีเดียว เห็นไหม วิวสวยๆ พี่น้องจ๋าเนาะ มีดอกบัว ข้อยนั่งอยู่บนเรือเด้อนี่น่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะเรือ พุ้นน่ะนางงาม บ่ นางงามนั่ง พามาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งสวนผักดีกว่าเนาะ พามาดูให้หายคิดถึง แต่ว่าดอกบัวเนี่ย เห็นบ่ ดอกบัว ป่าบัวอยู่พุ้นพี่น้อง ดอกบัวมันยังไม่ขึ้นอ่ะพี่น้อง มันยังไม่เป็นดอกเลยนะ มันยังไม่เป็นดอก เพราะว่าเรามาปีนี้เรามาเดือนมกราคม มันก็เลยไม่เป็นดอก ต้องมาเดือนกุมภา มีนา เมษา ถึงจะเป็นดอกได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าบัวแดงเนี่ย วอเตอร์ลิลลี่ บัวแดงเนี่ยมันขึ้นพี่น้อง เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เอากล้องซูมมา เราไม่ได้เลนส์ซูมมาพี่น้องจ๋าเนาะ เนาะ ก็มาดูบรรยากาศ โอ้ ซึมซับเอาก็สักนิดสักหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีอีหลีพี่น้อง มันสวยเนาะพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูที่อะไรนะ เราจะไปดูที่สวนก็แล้วกันนะ เราจะไปที่สวนผักนะพี่น้อง ไผจะเอาดอกบัวไปแกงพี่น้องจ๋า แกงสายบัวเนี่ย เห็นไหม สวนบัวจากอะไรนะ เห็นหอยเมื่อกี้ เห็นหอยเมื่อกี้ หอยไปไหนไม่รู้พี่น้อง หอยเขาอยู่ในจังซี่ไหม เขาอยู่ในจอกในแหนพี่น้องเห็นไหม เนี่ย มีแต่จอกแต่แหนนะ เห็นไหม แล้วมันก็จะมีหอยอยู่นะ จอกแหตามธรรมชาติพี่น้อง สมัยแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ย ไปเลี้ยงปลาเนี่ย ข้อยก็จะเด็ดไป เห็นไหม ดีเนาะพี่น้องจ๋า มันแบบว่าเนาะ มันหาไม่ค่อยได้แล้ว บรรยากาศแบบนี้สวยมากเลย อยากจะพาไปดูบัวน่ะ บัวมันยังไม่ขึ้นพี่น้อง ไป เราไปนั่นดีกว่า ไปดูสวนผักดีกว่า ไป อันนี้ตุ่มแม่นบ่พี่น้อง เอาไว้ใส่ปลาช่อนมั้งเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่ บ้านข่อยมีแต่น้ำแม่น้ำเนาะ เห็นบ่ ใส่ปลาช่อน ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นพี่น้องเห็นไหม แล้วก็มีเรือพี่น้องจ๋า เรือสวยๆ เลย พี่น้อง เอาขาเข็ดน้ำไป เรือมันบ่มาตำแหน พี่น้อง เอาขาเข็ดน้ำมันบ่ไปได้ มันบ่มีไม้พาย บรรยากาศพี่น้อง แดดออกแล้ว โอ้ย นางงาม คือสิถ่ายไปได้ดอกบัว คือสิไปลงเรือลำนั้น น้ำมันก็จมโพดพี่น้อง นะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า มีเรือตรงนู้นไกลๆ นะ มันลงไม่ได้หรอก ไป มีนกใหญ่เต็มไปหมดเลยพี่น้อง เห็นไหม ที่บ้านมีนกใหญ่มาก ใหญ่กว่านกกระเรียนกระสาอีกนะ ตัวเบ้อเร่อเลย เห็นบ่จ๊ะ นี่นาปังพี่น้อง ไปเบิ่งนาปัง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนาปรังนะจ๊ะ ไม่ใช่นาปีนะจ๊ะ พี่น้องดูสิ น้ำค้างเต็มไปหมดเลย นี่น้ำค้างอยู่บนยอดหญ้าพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ มันหนาว มันนี่มันเป็นหมอกเป็นควันพี่น้อง มันก็เลยเป็นน้ำค้างสวยงามมากเลย เห็นไหมจ๊ะ ธรรมชาติมากเลย พี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเรียกว่าคือลูกโทงเทงนะพี่น้องเนาะ โทงเทงป่า มีสรรพคุณแก้ไอ แก้ลดไข้เด้อพี่น้องเด้อ กินสดก็ได้นะพี่น้องจ๋า เอามาฝากกัน ที่เมืองนอกนี่จะแพงมากเลยนะพี่น้องจ๋า ก็เอามาฝาก ลูกโทงเทงตามบ้านนอกเฮามีหลายพี่น้องจ๋า อยากให้อีพ่อปลูกไว้อยู่บ้านอยู่เด้อพี่น้องนี่นะ อีพ่อก็หดต้นไม้ คุณแม่ก็นั่งพักผ่อนกับน้องสาว
เร็วค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย แดดก็สวยๆ
บีบี
สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คันมักคลิปก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ คันบ่มักก็กดบ่ไลค์ ไม่เป็นไรนะพี่น้องจ้า ยังไงก็ขอบคุณ คลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปี 2561 ที่ข้อยจะมาอยู่ที่หมู่บ้านบ้านนอกของเรานะพี่น้อง นอกจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อ อยากจะทราบว่าจะเดินทางไปไหน พี่น้องก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้า รับรองว่าจะมีรีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดู บรรยากาศสวยๆหรือไม่สวยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านนะจ๊ะเด้อ เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า